สวัสดีค่ะ มาพบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ร้านแผ่นเงินแผ่นทองเกษตรยนต์ของเรานะคะ มีรถไถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วค่ะ วันนี้มาในค่ายของยันม่านะคะ รุ่น อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที ค่ะ เป็นรถไถขนาด สี่สิบเก้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ที เอ็น วี Direct Injection สี่ สูบ สี่ จังหวะนะคะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำค่ะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี ดับเบิลยู ดี ให้กำลังแรงเต็ม สี่สิบเก้า แรงม้า สองพันแปดร้อย รอบ ต่อนาทีนะคะ พี่แดง สี่เก้า ของเราคันนี้นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าค่ะ ชุดติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้เลยค่ะ ในส่วนของยางหน้าและยางหลังนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ เสริมให้หล่อขึ้นไปอีกนะคะ ด้วยท่อซิ่งเท่ๆนะคะ ที่ดูเข้ากับพี่แดง สี่เก้า ของเรามากๆเลยค่ะ ระบบเกียร์ของคันนี้นะคะ เป็นระบบอัจฉริยะค่ะ Magic Reverser เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลังค่ะ ใช้งานได้คล่องตัวนะคะ ลุยงานได้ทุกพื้นที่ค่ะ มาในส่วนของอุปกรณ์หลังนะคะ อุปกรณ์หลังของเรานะคะ จะเป็นผานพวนนะคะ ผานหกใบยี่สิบสี่ค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ใบเต็มๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ ตัว พี ที โอ ของเรานะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ ขึ้นลงสมบูรณ์ทุกอย่างเลยค่ะ ระบบไฟของเรานะคะ ตรวจเช็คให้แล้วทุกจุดนะคะ ห้องเครื่องห้องเกียร์ต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อใดๆเลยนะคะ พร้อมเช็ครั่วซึมให้แล้วทุกจุดเลยค่ะ ชั่วโมงการทำงานของคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ พี่แดง สี่เก้า ของเราคันนี้นะคะ จดทะเบียนปี ห้าหก ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเอาไปไว้ใช้งานนะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะสำหรับพี่แดงยันม่าของเราคันนี้ ไอรับประกันเลยนะคะ ว่าลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ พี่แดง สี่เก้า ของเรานะคะ มาในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมส่งฟรีให้อีก สี่ร้อย กิโลเมตรเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห้าสี่สองเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพจแผ่นเงินแผ่นทองเกษตรยนต์ของเรา